สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูลซีรีส์ A นะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้นก็ประมาณ หมื่น ต้นๆนะครับ มาพร้อมกับ เอ ห้าสี่ ห้า จี ซึ่ง เอ ห้าสี่ ห้า จี นั้นก็จะบวกราคาเพิ่มไปอีกประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาท ท่านไหนที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา แต่ว่าคลิปวันนี้นะครับ ผมนำราคาล่าสุดสำหรับ Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ มาสรุปให้ได้ดูกันทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับมือถือรุ่นนี้ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวผมขอบอกสเปค หรือว่าทบทวนสเปคนะครับ ให้ได้ดูนิดนึงว่า Galaxy A สามสี่ ห้า จี รุ่นนี้มีสเปคเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งมือถือรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดก็เป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังนะครับให้มา สาม ตัว ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro มาให้ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้านั้นให้ความละเอียดมา สิบสาม ล้านพิกเซล ก็เพียงพอนะครับสำหรับการถ่ายเซลฟี่ แล้วมือถือ Samsung ก็ถ่ายรูปได้สวยด้วยนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลนะครับเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Octa Core ความเร็วก็ประมาณ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันห้าจุดหนึ่ง หน่วยความจำนะครับ ให้แรมมา แปด กิกะไบต์ ROM หรือว่าความจุก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์ รุ่นนี้เพิ่งจะมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ก็จะเป็นสีดำ สีม่วง แล้วก็สีเงินนะครับ ก็จะสวยไปคนละแบบ ชอบสีไหนก็เลือกซื้อกันได้ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอทคอม ด้วย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกนะครับที่นำมาให้ดูกันก็ขายโดยทาง Lazada โดยตรงนะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ลดราคาให้เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ร้านที่ สอง ร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ สำหรับ Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ช่วงนี้ Lazada ก็จะมีเป็นโปรลดราคากลางเดือนนะครับ หรือว่าโปร Mid Month Sale ก็จะลดราคาในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับ ก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ ร้านนี้ราคาดีมากๆ แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ท่านชอบราคาของร้านไหน ก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดูรีวิวก่อนซื้อได้ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ในเรื่องของราคานะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่านะครับจะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมให้ สองร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วพิเศษนะครับ มีโค้ดแจกเพิ่มเติมให้อีก หนึ่งพัน นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าสั่งซื้อร้านนี้นะครับ โดยที่วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนพอได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือนเลยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน ที จี Official สำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปี แล้วก็แถมฟรีนะครับ เป็นประกันจอแตกให้ด้วย ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจากแอป Shopee นะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีให้เลือก สาม สี สีดำ สีม่วง แล้วก็สีเงินนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ท่านชอบของร้านไหนก็สั่งซื้อกันได้ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือก สอง ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ สำหรับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือน มีแบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ รวมไปถึงการเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ สุดท้ายเป็นโปรสำหรับลูกค้าอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ สำหรับลูกค้า dtac ก็ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ มาดูรายละเอียดของโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมกันนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจซึ่งแพ็กเกจแรกนะครับก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับ ประมาณ ห้าพันสองร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หกพันสองร้อย นะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยหกสิบ บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ซึ่งทุกโปรจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน เราจะต้องใช้จนครบสัญญานะครับ ถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรอีกค่ายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ แต่ว่าตอนนี้สีม่วงสินค้าจะหมดชั่วคราว ก็จะมีเฉพาะสีเงินเท่านั้น สำหรับรายละเอียดของโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือน ก็จะซื้อได้ที่ราคา หกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท เมื่อไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท ถ้าเลือกเป็นโปร แปดเก้าเก้า ก็ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท สุดท้ายเป็นโปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทุกโปรจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็โปรสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา หกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับ เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ ห้าร้อยสามสิบห้า บาท สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นจากทางด้านค่าย True Move H นะครับ เริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ เป็นราคาในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ดูราคาแล้ว ดูโปรแล้วชอบของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุด ก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ